เพราะว่าแฟนจัดให้ไม่ว่าจะเขาหรือทะเล แพ็กกระเป๋าพร้อมไปไม่ว่าเช้าหรือว่าเท มีแค่เธอกับฉันกับหมอกจางยามเช้าไกล ทุกเรื่องดีๆบนทางไกล แฟนจัดให้ Yo เธอคือ GPS ของใจฉัน พาไปทุกแลนด์มาร์คแบบไม่ต้องพึ่ง Google Map แค่มีเธอก็ครบ ไม่ต้องมีใครเพิ่ม คืนนี้จะนอนริมเขาหรือทะเลเพลินแฟนจัดให้ กลองพร้อมฟ้าใสวิ่งขึ้นดอย Feeling เราไม่เคยถอยเพราะรักมันมาแบบไม่ต้องบ่อย One shot one love หนึ่งเธอฉันรักจริง ขอเพียงแค่ได้ road trip ก็ happy ทุกสิ่ง
นี่คือทางเข้าค่ะทุกคนถึงแล้ว เข้ามาปุ๊บเหมือนแบบเป็นอีกโลกหนึ่งของเขาเลยเนาะ ลานกว้างๆแล้วก็แบบ โหวิวภูเขาสลับทับซ้อนค่ะ ว้าว สวยมาก สวยกว่าในรูปอีกเนาะ สวยจริงนี่ มีน้ำ อันนี้เป็นโซน แคมปิ้งนะคะ ตอนนี้กำลังเล็งมุมนะคะ เราจองล็อก A5 มา จะเป็นวิวประมาณนี้ กว้างอ่ะ
Ooh, yeah. เปิดแผนที่ในใจไปไหนก็ได้ถ้ามีเธอ Coffee ริมเขากลางคืนเราดูดาวเพลิดเพลินเป็นภาพบางแสงไฟจางกับเสียงลม ใจมันพาให้เราหนีเมืองไปปลดปล่อยตัวตน เธอบอกว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่ แต่รักเธอในใจ ฉันยิ่งใหญ่กว่า ทุกที่ที่ไปมีเธออยู่ข้างกันทุกครั้งที่ฝันฉันไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าแฟนจัดให้ไม่ว่าจะเขาหรือทะเล แพ็กกระเป๋าพร้อมไปไม่ว่าเช้าหรือว่าเท มีแค่เธอกับฉันกับหมอกจางยามเช้าไกล ทุกเรื่องดีๆบนทางไกล แฟนจะให้ Yo เธอคือ GPS ของใจฉัน พาไปทุกแลนด์มาร์คแบบไม่ต้องพึ่ง Google Map แค่มีเธอก็ครบ ไม่ต้องมีใครเพิ่ม คืนนี้จะนอนริมเขาหรือทะเลเพลินแฟนจัดให้ กลองพร้อมฟ้าใสวิ่งขึ้นดอย Feeling เราไม่เคยถอยเพราะรักมันมาแบบไม่ต้องบ่อย One shot one love หนึ่งเธอฉันรักจริง ขอเพียงแค่ได้ road trip ก็ happy ทุกสิ่ง ไม่ต้องมีแผนการก็เติมพลังได้ทุกวันใต้ฟ้าเดียวกัน เราเขียนเรื่องราวให้โลกฟังเหมือน หนึ่งจับกล้องอีกมือหนึ่งจับมือเธอเก็บทุกความสุขไว้ในภาพโลกที่ไม่อยากลบไม่ต้องมีแผนการก็เติมพลังได้ทุกวันใต้ฟ้าเดียวกัน เราเขียนเรื่องราวให้โลกฟังมือหนึ่งจับกล้องอีกมือหนึ่งจับมือเธอเก็บทุกความสุขไว้ในภาพโลกที่ไม่อยากลบเพราะว่าแฟนจัดให้ไม่ว่าจะเขาหรือทะเล แพ็กกระเป๋าพร้อมไปไม่ว่าเช้าหรือว่าเท มีแค่เธอกับฉันกับหมอกจางยามเช้าไกล ทุกเรื่องดีๆบนทางไกล แฟนจัดให้ เราเป็นที่ไหนใจไปไปก็ได้ถ้ามีเธอ กาแฟดำเผากลมพรายดาวเจ้าก็พลาตนา ตันภาพบางแสงไฟจางกับเสียงลม ใจมันพาให้เราหนีเมืองไปเปิดไกลตัวตัน เพราะว่าแฟนจัดให้ไม่ว่าจะเขาหรือทะเล แพ็กกระเป๋าพร้อมไปไม่ว่าเช้าหรือว่าเธอ มีแค่เธอกับฉันกับหมอกจางยามเช้าไกล ทุกเรื่องดีๆบนทางไกล แฟนจัดให้
เข้าสู่ช่วงมื้อเย็นค่ะทุกคน หนีไปไม่พ้น หมูกระทะนะคะ แต่เราก็เพิ่มเติมคือมีชาบูด้วยนะ เอาทั้งชาบูทั้งหมูกระทะเลยนะคะ ปิ้งย่างแล้วก็มียำวุ้นเส้น ที่เราซื้อมานะคะ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 24.5 แล้วนะคะ ดูจากพยากรณ์แล้วน่าจะลงไปต่ำสุดที่ประมาณ 21 22 นะคืนนี้ ก็ถือว่าเย็นอยู่นะพี่นัท ใช้ได้อยู่นะ เชฟ ทำยำนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคน นี่ แสงกำลังจะลาลับจากเราแล้วนะคะ ดูสิภูเขาสลับทับซ้อน แล้วก็ริมน้ำแบบนี้ บรรยากาศดีมาก อุทัยธานี เดี๋ยวเรา จะไปลุย มื้อเย็นกันแล้วจ้า กระทะพร้อม หมูพร้อม ผักพร้อม น้ำจิ้มพร้อม ไปกินกันครับ
เปิดแผนที่ในใจไปไหนก็ได้ถ้ามีเธอ Coffee ริมเขากลางคืนเราดูดาวเพลอ เป็นผ้าบางแสงไฟจางกับเสียงลม ใจมันพาให้เราหนีเมืองไปปลดปล่อยตัวตน
ไข่แตก
<laughs> สดร้อนๆค่ะ
คำถามตัวเอง Ooh, yeah. เปิดแผนที่ในใจไปไหนก็ได้ถ้ามีเธอ Coffee ริมเขากลางคืนเราดูดาวเพลิดเพลินเป็นภาพบางแสงไฟจางกับเสียงลม ใจมันพาให้เราหนีเมืองไปปลดปล่อยตัวตน เธอบอกว่าโลกนี้มันกว้างใหญ่ แต่รักเธอในใจฉันยิ่งใหญ่กว่า ทุกที่ที่ไปมีเธออยู่ข้างกันทุกครั้งที่ฝันฉันไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าแฟนจัดให้ไม่ว่าจะเขาหรือทะเล แพ็กกระเป๋าพร้อมไปไม่ว่าเช้าหรือว่าเท มีแค่เธอกับฉันกับหมอกจางยามเช้าไกลทุกเรื่องดีๆบนทางไกล แฟนจะให้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะมารีวิวลาน Cabin อุทัยธานีค่ะ คือเริ่มจากตรงไหนดีอะ จากตรงนี้แล้วกันเนาะจากเส้นที่เห็นนี่คือเป็นถนนที่เราขับเข้ามาเนาะ ประตูทางเข้าจะอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็ขับเข้ามาตรงนี้โค้งมาเล็กน้อย ตรงนี้น่าจะเป็นการสร้างที่พักเนาะคิดว่าน่าจะเป็นที่พักนะคะ ฝั่งซ้าย ก็จะเป็น จุดรวมพลชาวกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าโซน A ที่เราจองนะคะ เมื่อวานนี้ก็คือเป็นล็อก A5 นะคะ ล็อก A เนี่ยจะอยู่ตรงโซนนี้ก็จะเป็นวิวมีน้ำแล้วก็มีภูเขาตรงนั้นนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายข้างบนจะเป็น step เป็นชั้นชั้นชั้นจะเป็นโซน B นะคะ โซน A กับ B อาจจะดี เพราะว่าอยู่ติดห้องน้ำนะคะ ส่วนฝั่งนี้อ่ะ เราแพนกล้องไปทางนี้นะคะ โซนนี้ก็สวยทุกคน เป็นโซนที่เหมือนเขาทำเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นเหมือนแบบเป็น deck ขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ ให้เอาเต็นท์ไปวางได้ ก็จะเป็นมุมวิว เป็นอ่างน้ำเป็นอ่างน้ำเหมือนกันอีกอ่างหนึ่ง
น้ำเหมือนกัน แล้วก็จะเท
คนละอ่างกันอ่ะพี่นัทดูวิวฝั่งนู้น ก็จะได้มีภูเขาเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะเป็นคนละมุมสวยเหมือนกันนะ จริงๆยังไม่ได้เดินไปฝั่งนู้นเลย ไปเดินเล่นกันไหม ไปเดินฝั่งนู้นกันดีกว่า บรรยากาศมันโล่งโปร่งสบายมากทุกคน แล้วก็ โซนนี้ที่เขาตกแต่งอะแล้วก็จะมีพวกต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติอะอันนี้เหมือนแบบวิวเมืองนอกเลย ส่วน step ข้างในสุดอะจะมีเต็นท์เช่าให้ด้วยนะ เต็นท์เช่าที่ก็มีหลังคาคลุมให้ด้วย ดีเหมือนกันนะคะ
แต่ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
เออ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ถ้าสนใจยังไงก็ลองติดต่อไปทางเพจดูนะ เรามาดูโซนนี้ดีกว่า ห้องน้ำอ่ะณปัจจุบันอาจจะมีแค่จุดเดียว แต่ว่าเขากำลังก่อสร้างอีกจุดหนึ่งตรงนี้นะคะ ยังสร้างไม่เสร็จ นี่เดี๋ยวมาแอบดูวิวของเด็กนะคะเผื่อใครสนใจเนาะ เฮ้ย ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวย
เมื่อเช้านี้มีหมอกขึ้นด้วย นี่ เออ นี่ก็สวยว่ะ
แล้วก็เนี่ย
ดูเด็กก่อนแล้วกัน ดูดิ สวยอ่ะ เออทำไมเราไม่จองอันนี้วะเนี่ย
อันเนี้ยมุมเนี้ยเขาบอกแล้วมุมเนี้ย work เลย
เออ สวยอ่ะ
มุมเนี้ยสวย
ชูเฮ้ย มุมนี้ดีมาก
ใช่มุมนี้ work ที่มันเห็นเป็นมุมกว้างไง
เออ อุ๊ย เราว่าสวยกว่าฝั่งนู้นดีกว่าอ้าวก็คนละแบบ
ใช่
ตรงนั้นก็จะเป็น
ไม่
feel แบบเหมือนมี
ตรงนั้นมันก็ได้แค่ช่องนั้นช่องเดียวไง
เออ มีต้นไม้ขึ้นมา
อ่า แต่อันเนี้ยมันคือมัน
มันเห็นภาพกว้างเลย
มันเห็นภาพกว้าง
แล้วก็ลมเย็นมาก เฮ้ย ถ้ารอบหน้ามีโอกาสมาจะจองอันนี้ แล้วตรงนี้ล็อกใหญ่มาก
ใช่
ใหญ่แค่ไหนน่ะ
เก้า
1 2 3 5 6 7น่าจะ8 เมตรนะ โอ้ใหญ่มาก
ประมาณ
2 เต็นท์ยังได้เลย นี่โอเคเลยอะ ไปชมฝั่งนู้นกำลังสร้างห้องน้ำอยู่ เฮ้ย โอเคเลย
อืมเด็กเนี่ยโอเค
มีทั้งหมด 1 2 3 4 4ล็อกนะคะ นี่ อนาคต คือตอนนี้ห้องน้ำค่อนข้างแออัดเพราะมันมีที่เดียว แต่อนาคตก็น่าจะ รับรอง นักท่องเที่ยวได้เยอะ ใช่
ไม่รู้มีกี่ห้องนะแต่ว่าฝั่งนู้นสามห้อง
เออ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวห้องน้ำอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือห้องน้ำนะคะ แล้วตรงนี้คือลานจอดรถเนาะ นี่อุ้ยสวยว่ะ
เออมุมเนี้ย work
เฮ้ยแนะนำเลยใครจะจองก็เด็กนะ มาเลย แล้วก็ drop ของได้เลยอะจอดรถแล้วก็เนี่ย เฮ้ยวิวดีมาก
เด็กเนี้ย
แล้วก็จะเป็นโซนลานหินนะคะ ตรงนี้ เฮ้ยพื้นที่เขากว้างมาก
ลานหิน
เป็นลานหิน ตรงฝั่งขวาเป็นลานหญ้า เฮ้ยลานหินก็กว้างนะ ได้หลายเต็นท์เลย นี่เดินมาสุดทางนี้เลยนะเนี่ย
ก็คือจะไปเริ่มต้นที่ทางเข้าเลยล่ะเนี่ย
มันเป็น จริงๆมันก็เป็นเส้นทางวงกลมนะ
ใช่แต่ที่เขายังไม่เปิดไง
ถูกไหมแต่เรา เปิดไปทางขวา
เขายังเปิดแค่ทางเดียวอยู่
ไม่ได้วนมาทางซ้าย นี่เดี๋ยวจะพาไปดูมุมนี้ มุมนี้น่าถ่ายรูปเล่น เราลัดไปได้ไหมเนี่ย ไฟเฟยอะไรก็มีให้ครบนะคะทุกคน แต่เราคิดว่าน่า
นี่มีเสียบปลั๊กให้
เยอะไหม ใช่ ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้าเลย ตรงนี้ก็น่าจะกางได้นะเนี่ย แต่เขายังไม่เปิดปะ
เขายังไม่เปิดที่น่าจะ
โซนนี้น่าจะเป็นโซนในอนาคตนะคะ อุ้ยตรงนี้ก็สวยว่ะ เนาะ
มีภาพกว้างไง
แล้วเดี๋ยวถ้าบ้านขึ้นเนี่ยเขาว่าบ้านก็จะน่ารักนะ นี่อันนี้ก็เป็นอีก Highlight นะเนี่ย เป็นที่ถ่ายรูปเล่น
ถ่ายรูป
นี่มุมนี้ทุกคน ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้โคตรสวยเลยอะเราต้องได้กลับมาอีกแน่นอน ดูดิ เนี่ยเขาทำเป็นที่แบบ เหมือนเป็นลาน เหมือนเป็นที่นั่งเล่นเหรอ
ใช่
ไม่ใช่บันไดนะนี่
นั่งชมวิวนั่งเล่นไป
โห วิวดีมาก
Ooh, yeah, yeah, yeah. เปิดแผนที่ในใจไปไหนก็ได้ถ้ามีเธอ Coffee ริมเขากลางคืนเราดูดาวเพลิดเพลินเป็นภาพบางแสงไฟจางกับเสียงลม ใจมันพาให้เราหนีเมืองไปปลดปล่อยตัวตน
ข้างๆโซน A นะคะ ก็จะเป็นที่จอดรถนะคะ จอดได้ประมาณ 10 คันเนาะ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวเรา ไปรีวิวห้องน้ำกันจ้า วิวสวยเนาะ สวยทุกมุมเลยทุกคน มีรถเข็นให้บริการเยอะเลยนะคะ เพียงพอมากๆนะจ๊ะ ฝั่งห้องน้ำชายห้องน้ำหญิงจะมีถังน้ำแข็งให้บริการฟรีด้วยนะคะ เลิศมาก ดูสิ อลังปะล่ะ นี่ โอ้โห นี่คือวิว หน้าห้องน้ำนะคะ วิวหลักล้านมาก เป็นที่ล้างมือ สวยมาก ห้องน้ำฝั่งชายจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ฝั่งหญิงจะอยู่ทางนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ รถเข็นมีอีกแล้ว รถเข็นมีเยอะมาก ห้องอาบน้ำมีทั้งหมด3ห้อง ห้องแรกไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องที่2มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ แยกเป็นส่วนแห้งส่วนเปียกให้ด้วยดีมาก อันนี้ห้องที่3 อันนี้ฝั่งขวาค่ะ มีทั้งหมด3ห้องเหมือนกัน นี่นะคะ พอออกจากห้องน้ำปุ๊บใช่ไหมข้างหลังจะเป็นโซนล้างจาน นี่ เป็นโซนล้างจานที่วิวดีมากเลย มีทั้งหมด 3 อ่างนะคะ ให้ล้างจานได้เลย ส่วนข้างๆนะ ข้างๆก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ ก็แยกขยะมาด้วยนะทุกคน ช่วยกันรักษาความสะอาดนะจ๊ะ อันนี้คือวิวโซน A นะคะ แล้วก็อันนี้คือโซน B จะเป็น step ขึ้นไปนะ แล้วก็ข้างบนจะมีเป็นเต็นท์ให้เช่า set up เป็นบ้านไว้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน ตรงนี้ก็วิวดีทุกคน ดูเหมือนแบบต่างประเทศเลยอะดูดิ feel ดีมาก เขียวชอุ่มสุดๆ ฝั่งนู้นก็จะทะลุไปตรงแถว deck อะค่ะ แล้วก็ห้องน้ำที่กำลังสร้างอยู่ตรงนู้น มีโซน B นะคะ ฝั่งขวา วิวประมาณนี้ สวยทุกมุม สวยทุกโซน นี่ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ให้เช่าที่เขาเซตไว้ให้แล้วนะคะ จะมีทั้งหมด3หลัง นี่หลังที่1 2 แล้วก็3นะคะ แล้วก็จะมีมุมเป็น deck ฝั่งนี้ให้2 deck นะคะ มุมนี้ก็สวยนะ เนี่ยดูดิ อ่ะ มี deck ที่1มุมนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีก deck หนึ่ง อันนี้ริมสุดลานเลยค่ะเฮ้ยตรงนี้ก็สวยดูดิ private สุดๆ ตรงนี้ก็จะสิ้นสุดลานแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสามารถเป็นถนน ที่สามารถจอดรถได้ มาจอดริมนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดลานจอดรถเต็มนะคะ แล้วก็เดินลงไป โอ้ยหอบเลยอะทางมันค่อนข้างชันนะทุกคน แต่วิวดีเวอร์อ่ะ เลือกเอาตามใจชอบเลยนะจ๊ะว่าชอบแบบไหนนะคะ ส่วนตัวเราอะได้ทุกโซน แต่ถ้าเราชอบนะ ในครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมา เราจะไป deck ฝั่งนู้น เรามาวันเสาร์เนาะ ค่ากางเต็นท์คนละ 350 บาท แล้วก็ถ้าใครจะพกแอร์เคลื่อนที่มาคิดเครื่องละ 250 บาทนะคะ ซึ่งเรามาเดือนธันวาก็ไม่ต้องพกมาเนาะ หอบเลย เดินแค่นี้สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปของเรานะคะ ก็ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาตอบให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะสำหรับทริปนี้พวกเราสองคนไปแล้ว บ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้า